สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมื้อนี้พาพี่น้องมากินอาหารสุขภาพพี่น้อง ลวกผัก คิดอยากกินแนวนี้พี่น้องกับน้ำพริกปลาทูหรือว่าป่นปลาทูบ้านเฮาน่ะพี่น้องป่นปลาทูใส่แมงดาซื้อเพิ่นมา <laughs> ผักนี่ก็มีของเจ้าของแหน่แล้วก็มีซื้อมาแหน่พี่น้อง กับส้มหมูหลายอย่างหลายแนว คิดอยากจั่งซี้แหม หอม หอมแมงดา ส้มผัก มื้อนี้อาจจะบ่แนวกินแซ่บนัวปานใดเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมากินข้าว ส้มกำลังดี ซดน้ำ ซดน้ำส้มผัก ส้มหมู ผักบุ้งลวก ดอกแค ที่แรกว่าสิอ่อมหนูแหละพี่น้อง เลยบ่ได้เอาหนูออกมาจากช่องฟรีซ แช่ช่องฟรีซไว้มันแข็งลืม มะเขือลวก บ่รู้ว่าแซ่บหรือหิว น่าสิหิวนะ <laughs> อันนี้คือข้าวเช้าตอน 6 โมงแลง เพราะว่าแอ๋วถ่ายมื้อนี้แอ๋วลงมื้ออื่นจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลยได้ถ่ายยามมื้อแลง มะระ แต่เป็นมะระลวก ขึ้นชื่อว่ามะระ กินดิบกินลวกกะขมคือเก่าพี่น้อง กินไปท้องฮ้องไป คักอีหลี ส้มหมูกับส้มกำลังดี กลิ่นหอม น้ำส้มผักส้มกำลังดี ผักกาดหมดแล้วเหรอ แซ่บ อาหารบ้านเฮากินยามใดก็แซ่บพี่น้อง บ่ต้องกินหยังเลิศหรูดอก กินอาหารบ้านเจ้าของเนี่ยมันจั่งถูกใจ อิ่มแล้ว เก็บไว้ให้กินต่อ เสียดาย ไปแล้วพี่น้อง ปิด เก็บไว้ เอา สำหรับมื้อนี้ก็อาจสิพาพี่น้องกินอาหารบ่แซ่บบ่นัว บ่แม่นส้มตำหรือว่ายำแนวใดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามากินข้าวกับผักลวก <laughs> ป่นบ้านเฮาล่ะพี่น้อง คันมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ถ้ากินบ่สุภาพจั่งใดพี่น้องสามารถติชมคอมเมนต์มาได้เนาะจ๊ะ ฝากพี่น้องเข้าไปกดถูกใจทางแฟนเพจ Facebook เนาะจ๊ะ แอ๋วชวนกินแซ่บนัว แล้วก็ทาง YouTube แอ๋วชวนกินแซ่บนัวเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ